ขอพลังงานให้กับชาวธาตุดินนะคะ ในวันที่ แปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด เจ็ดไม้เท้า สองเหรียญ หกไม้เท้า พลังงานของคุณในวันที่ แปด คุณจะรู้สึกว่ามีสิ่งที่จะอยากจะทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในวันนี้คุณตั้งเป้าหมายที่จะทำหลายๆเรื่องเลยนะคะ แล้วเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือจะมีเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ มาให้คุณนะ เอ่อ จับจ่ายใช้สอยนะคะ อาจจะมีของบางอย่างที่อยากซื้อของบางอย่างที่อยากช็อปอะไรประมาณนี้นะคะ ในวันที่ แปด จะมีทั้งรายรับทั้งรายจ่ายเลยนะคะ สองเหรียญนะ ซึ่งก็เป็นรายได้จากงานที่คุณได้ทำไว้นะคะ อาจจะเป็น เอ่อ ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าแรงอะไรที่คุณได้ทำไว้นะคะ เนี่ยก็จะได้รับเงินวันนี้นะ สองเหรียญนะ ซึ่งคุณก็อาจจะต้อง balance ให้ดีนะคะ รายรับรายจ่ายนะ นะคะ เป็นเงินจากการทุ่มเททำงานที่ผ่านมานะ อาจจะเป็นเงินเดือนรายได้หรือค่าคอมมิชชั่น หรืออาจจะมีคนมาให้เงินคุณอะไรประมาณนี้ หรือได้ทิปนะคะ